สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 23 กันยายนนะฮะนี่ดึกแล้วนะฮะแต่ว่าผมหิวนิดนึงผมก็เลย สั่งของกินมาจากในแก๊ปนะฮะผมก็เลยลงมารอ ออเดอร์อยู่เห็นเขาออกรถมาแล้วนี่ไม่รู้ว่า จะมาเพราะว่าร้านไม่อยู่ไกลมากหรอกร้านอยู่ตรงนี้เองร้านนี้ล่าแรกเขาสั่งมาล่ามากินไง สั่งไปจ่ายเองหยิบตังค์เรียบร้อยนะฮะ120 บาทเขาอุตส่าห์รับมาส่งตรงนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะอันนี้ มายังไงมันต้องติดไฟแดงอยู่น่าจะติดไฟแดงอยู่มั้งเมื่อกี้เห็น ดูในแมปเห็นจอดอยู่ตรงไฟแดงไง เพราะว่าร้านล่าแหลกมันอยู่เลยไฟแดงไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็ ไม่ได้อะไรมากนะฮะวันนี้ก็นั่นแหละนี่เดี๋ยวผมกินอะไรเสร็จสักพักนึงก็รอให้มันย่อยนิดนึงแล้วก็มาอาบน้ำนอนก็เอ้า เดี๋ยวนะมีคนโทรมาไรเดอร์โทรมาอะไรวะไม่รู้หรอว่ากูอยู่ไหน นี่ฮะได้มาแล้วก็ขอรับประทานหน่อยแล้วกันผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าการกินของเผ็ดแบบนี้ดึกขนาดนี้มันจะ ดีต่อร่างกายผมไหมแต่ผมหิวแล้วกูอยากกินเนี่ยกูไม่สนนะฮะแล้วก็น้ำเปล่าก็มาเรียบร้อยนะฮะ นั่นแหละขอกินหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็กิน ทุกอย่างหมดแล้วนะฮะซื้อมามาล่าอะไรกินหมดแล้วฮะนี่ก็เดี๋ยวเตรียมตัวจะไปนอนแล้วไอ้เหี้ยมึงล็อกไหมเนี่ย เดี๋ยว กูจะถ่ายไปติดหน้าต่างไปทำไมไม่รู้แต่มันต้องใช้มือเดียวนะก็เลยยากนิดนึงนะไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ ขอทำแบบนี้นิดนึงจะได้ใช้สองมือโอเค ล็อกได้แล้วนะเมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ใช้มือเดียวแล้วมันล็อกไม่ได้ ก็นี่เดี๋ยวผมกำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเข้านอนเรียบร้อยนะเพราะทุกอย่างกินหมดเรียบร้อยก็ แล้วก็กินหมดตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็เลยย่อยไปหมดเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะไปอาบน้ำนอนได้เลยไม่ต้องกลัวว่ากระเพาะจะ มีปัญหาอะไรนะครับคงไม่มีหรอก <laughs> มันก็แค่หมาล่ากี่ไม้ว่า8ไม้ป่ะแล้วแบบกดไปกดมามีส่วนลดร้านนั้นพอดีก็เลยสั่งมาเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเที่ยงคืนแล้วก็ตอนที่ผมสั่งมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดมีคนรับมาผมก็ดีนี่ก็มีคนรับนี่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจริงๆมันมีพวกไรเดอร์พวกแกร็บพวกอะไรเขาแบบมีที่แบบ ตั้งใจทำงานตอนเที่ยงคืนถึงตีสองตีสามตีสี่ตีห้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรือเพราะว่าบางทีตอนสมัยก่อนมันมีช่วงหนึ่งช่วงที่ผมตื่นตอนประมาณตีสี่อะแล้วแบบมันมีครั้งหนึ่งที่ผมสั่งสเต็กมากินแล้วมันมีคนมาส่งให้เลยผมก็เลยสงสัยว่ามันมีคนแบบที่มันมีพวกไรเดอร์อะไรที่แบบแม่งตั้งใจแบบตื่นแค่ตอนคืนเพื่อรับออเดอร์พวกนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันก็คงจะมีอยู่บางอยู่แหละคนที่สั่งดึกขนาดนั้นแล้วก็แต่ว่าแบบถ้าเกิดไรเดอร์น้อยๆแล้วเขาก็จะ มีโอกาสรับงานได้เยอะนะเพราะว่าไรเดอร์ส่วนใหญ่มันเขารับรางวัลไงถ้าเกิดไปโฟกัสกับการรับตอนกลางคืนตอนดึกตอนตีหนึ่งตีสองอะไรแบบนี้แทนก็อาจจะได้เงินเยอะกว่าก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะมีโอกาสที่จะรับออเดอร์น่าจะเยอะกว่านะไม่รู้เหมือนกันดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำงานยังไง นั่นแหละก็นั่นแหละมีคนมาส่งหมาล่าให้ผมว่ามันราคา113 บาทผมจ่ายไป120ไม่ต้องทอนนะกูซ่ามาส่งให้ตอนเกือบเที่ยงคืนมึงเอาไปเถอะมึงไม่ต้องทอนกูละ นั่นแหละ นี่เดี๋ยวผมช่วยอาบน้ำนอนแล้วนะฮะก็พรุ่งนี้ก็ทำงานนะฮะพรุ่งนี้ทำงานต่อไปนะฮะก็นั่นแหละเดี๋ยวไปละให้ไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ